สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีบุคคลระดับโลกนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งข่าวดีให้บอกทุกคนนะครับ ก็คือ ผมจะ ทำให้ทุกคนทั่วโลก เรียนกับผมได้ ผมกำลังจะสอนคอร์สชื่อว่ากฎแรงดึงดูดกับการเงิน ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยน mindset ตรงนี้นิดเดียว แล้วคุณรู้จักวิธีการใช้พลังจักรวาลเนี่ยโอ้โหจักรวาลอยากจะเทเงินลงมาให้คุณเยอะแยะไปหมดเลย แต่คนพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยไปบล็อกมันไง คนส่วนใหญ่ไปบล็อกมัน บล็อกจักรวาลบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ฉันทำไม่ได้หรอกเฮ้ยอย่างนี้มันไปมีแต่ resistance มีแต่การต่อต้าน จักรวาลบอกจะเทเงินมาให้คุณแต่คุณเอาร่มไปบังทั้งหมดเลย ไม่ยอมแต่ต่อต้าน แต่ผมจะมาปลดล็อกให้คุณทุกคนทั้งหมดเลย ผ่านทางง่ายๆทาง Facebook นี่เลยนะครับ เป็นคอร์สที่เรียนกันทาง Facebook แล้วก็ ทุกคนทั่วโลก คนไทยทั่วโลกที่สนใจก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าอยู่ในต่างจังหวัด อยู่ในต่างประเทศ แล้วก็อยู่ในกรุงเทพหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ ไม่อยากเดินทาง คุณสามารถเรียนกับผมทาง Facebook ได้เลยผ่านทางช่องทางนี้นะครับรายละเอียดจะมาบอกกันทีหลัง แต่ว่าแจ้งข่าวไว้เลยว่ากำลังจะมาเร็วๆนี้ แล้วคอร์สเริ่มวันที่1ธันวา แล้วก็จบวันที่7ธันวานะครับ มี 7 วันติดกัน วันที่7ธันวาเป็นฤกษ์ดีพอดีเลย เพราะว่าเป็นวันเกิดผมนะครับ วันเกิดที่ 45ดูหน้าตายังเหมือน 30 เลยใช่ไหมคุณเซอร์ไพรส์หรือเปล่าว่า ตกใจหรือเปล่าว่าทำไมประหลาดใจหรือเปล่าทำไม45ทำไมหน้าตาดีอย่างนี้หน้าตาอ่อนอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องหมั่นไส้นะครับเป็นเพราะว่า ผมใช้ เทคนิคเจ๋งๆ ซึ่งไปหาดูได้ในไปหาฟังได้ในดูดีชีวิตดีๆนะครับ สามารถที่จะ หาเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองหน้าเด็กลงได้ทุกวัน โอเคนะผิดประเด็นไปละ <laughs> ประเด็นคือแจ้งข่าวดีว่ามี งานสัมมนาทาง Facebook นะครับ แล้วก็เราจะเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขออวยพรทุกคนแล้วก็ อย่าลืมรักกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ